เราไปต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของอีกหนึ่งทีมที่ตกรอบรอบแปดทีมอย่างน่า
ครับ
ค่ะ
เสียดายนั่นคือ ราชประชาครับล่าสุดนี้เปิดบ้านแพ้ให้กับเกษตรศาสตร์ทำให้สกอร์สองนัดนี่ทำให้เกษตรศาสตร์ผ่านเข้าไปสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายครับ
อืม
ค่ะล่าสุดนายสมฤทธิ์ อ่อนสมจิตกุนซือใหญ่ตราชดาราชประชาสุดเสียดายเลยนะคะที่พลาดประตูจากลูกโทษในช่วงต้นโดยก็บอกนะคะว่าเกมนี้ลูกทีมเล่นกันดีทุกคนตามรูปแบบที่ฝึกซ้อมเอาไว้ถ้าได้ประตูขึ้นนำก่อนจากลูกจุดโทษมั่นใจได้เลยว่าจะสามารถปิดเกมได้ทันทีเพราะว่าจะสามารถวางแท็กติกใหม่เพื่อให้ทางเกษตรศาสตร์
อืม
เอฟ ซี เล่นได้ยากกว่าเดิม
ครับ
และด้วยนักเตะต่างชาติของทีมยังไม่ดีมากขาดความคมเป็นอีกข้อเสียหนึ่งนะคะที่ไม่สามารถทำประตูได้แต่ก็ต้องขอชื่นชมทีมเยือนค่ะโดยเฉพาะผู้เล่นต่างชาติของเกษตรศาสตร์และเกมนี้ทางเกษตรศาสตร์เตรียมความพร้อมมาค่อนข้างดีมากๆค่ะ
ครับ คุณสมฤทธิ์บอกนะครับว่าดีใจมากที่สามารถพาทีมประสบความสำเร็จนะครับโดยผลงานมาดีเกินกว่าเป้าหมายที่วางเอาไว้ต้องขอบคุณผู้บริหารและนักเตะทุกคนที่รวมพลังกันมาถึงจุดนี้เพราะว่าเป็นแค่ทีมเล็กๆเท่านั้นนะครับแต่สามารถถึงรอบแปดทีมสุดท้ายในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จนะครับเป็นทีมเล็กๆแต่ว่าเป็นทีมที่มีตำนานมายาวนานนะครับสำหรับราชประชานะครับ
อืม ใช่ ครับอ่ะไปดูผลสรุปสี่ทีมสุดท้ายกันหน่อยสุดสัปดาห์นี้มีทีมไหนเจอทีมไหนกันบ้างนะครับสาย เอ กันก่อนดีกว่าครับตราด เอฟ ซี โหนี่มาแรงเหลือเกินนะครับสถิติในบ้านยังไม่แพ้ใครเลยนะครับในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกนี้เจอกับหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี ครับแข่งขันวันเสาร์นะฮะช่องนาวยี่สิบหกของเราก็จะถ่ายทอดสดให้กับผู้ชมได้ชมด้วย
ครับ
ค่ะส่วนสาย บี สุราษฎร์ธานี เอฟ ซี จะพบกับเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี นะคะ
ครับติดตามได้นะครับทางช่องนาว ยี่สิบหก ทั้งสองคู่เลยนะครับและจะมาลุ้นกันนะครับว่าใครบ้างที่จะผ่านเข้าสู่ดิวิชั่นหนึ่งทั้งสามทีมนะครับ
ครับ ตื่นเต้นขึ้นมาทุกทีนะครับรู้สึกว่าเข้มข้นมาเป็นอย่างมากเลยนะครับสำหรับการแข่งขันฟุตบอลดิวิชั่นสองนะครับ